อ่า ทีนี้ก่อนจะปั้นจริงเดี๋ยวอธิบาย อธิบายลักษณะโครงสร้างหลักๆที่มันเป็นง่ายที่สุดของการมองก่อน เหมือนที่เราเรียนกันมา จากภาพนูนต่ำ นะ ลักษณะของหุ่นหุ่นเหลี่ยมตัวเนี้ยมันก็จะมี ถ้าเราไปมองรายละเอียดเหลี่ยมอะไรเราจะท้อรายละเอียดมันจะเยอะอืม จะเยอะแยะไปหมดทีนี้เราลองมองเป็นเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดอันนี้คือการศึกษาศิลปะก็จะมองรูปทรงให้มันง่ายที่สุดก่อนนะ เรามองรูปทรงของกะโหลกเนี่ยมองเป็นวงกลมเหมือนที่เราเคย เคยปั้นในงานนูนต่ำ มองคอให้เป็นทรงกระบอกนะบ่ามันก็แค่มี มีบ่าออกมาแบบเป็นโค้งๆออกมาง่ายๆอย่างนี้ ยื่นออกมาจากคอหน่อย เนี่ยถ้าเป็นเราปั้นง่ายๆหัววงกลมแล้วก็เป็นคอลงมาเป็นแท่งลงมาแล้วเราก็เพิ่มบ่าออกไปด้านข้างหน่อย สังเกตโครงสร้างของคอ มันจะมันจะไม่ตรงเสียทีเดียวมันจะมีการเอนไปข้างหน้าเล็กน้อยเหมือนคอคนปกติมันจะมีการเอนไปข้างหน้าเล็กน้อยซึ่งเราก็ดูจากรูปแล้วเราก็วางแกนโครงสร้าง ทีนี้ในงานการปั้นไซส์ประมาณสักแค่นี้ ซึ่งอาจารย์เลือกเอาไซส์เนี้ยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องขึ้นโครงเหล็กอะไรมากพอจะปั้นโดยไม่มีโครงได้ปั้นแบบเป็นดินตันๆแล้วก็เป็นรูปทรงนี้เลย ถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีอาการโย้เราอาจจะเอาไม้เสียบเป็นแกนช่วย เดี๋ยวอาจารย์จะสเก็ต โครงสร้างง่ายๆให้เราดู พื้นฐานของมันหัวกะโหลกก็คือทรงกลม คอก็คือทรงกระบอก เพียงแต่ให้มันได้ขนาดตามที่เราต้องการเท่านั้นเอง สวมเข้าไป นะแล้วก็เอ็นมาข้างหน้าเล็กน้อย หลังจากนั้น สมมุตินะหน้ามันหันไปทางนี้นะอันนี้เป็นด้านข้างนะ ก็เติมบ่า บ่าเป็นโค้งๆมาประมาณอย่างนี้ เติมบ่า อ่าแล้วก็มีฐานด้านหน้ายื่นออกมานิดนึงแล้วก็เติมไป นี่โครงสร้างง่ายๆของมัน บา คอ หัว พอได้ตรงนี้ตามขนาดที่เราเราต้องวัดจากตรงนู้นนะ อันนี้เราก็จะมาขึ้นใบหน้า ก็จะสังเกตว่า รูปทรงทรงกลมเนี่ยมันจะจบแค่นี้ แล้วมันจะมีใบหน้ายื่นออกมาสักเล็กน้อย เราก็วัดดูว่ามันควรจะยื่นมาแค่ไหน โดยทั่วไปมันก็จะยื่นออกมาเล็กน้อย หุ่นเหลี่ยมอันนี้เดาว่าเป็นลักษณะโครงสร้างของฝรั่ง คือฝรั่งเนี่ยด้านข้างเขาจะ เขาจะยาวกว่าคนเอเชียหน่อย หัวกะโหลกเขาจะยาวไปทางด้านข้าง ด้านหน้าก็จะแคบๆหน่อย แต่ถ้าคนเอเชียกะโหลกจะแคบกว่า เนี่ยเราก็เติมใบหน้าเข้าไป อันนี้โครงสร้างโดยทั่วๆไป แล้วก็มาจบที่คาง เหมือนที่เราปั้นในงานนูนต่ำกันมาเนี่ย เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานมันประมาณเนี้ย แล้วเราก็เช็คตรวจสอบขนาดสัดส่วนการเอียงอะไรพอมันนิ่งโอเคปั๊บ เกลี่ยให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยลงรายละเอียด อันนี้ อันนี้อธิบายให้เห็นภาพว่าจริงๆมัน ถ้ามองเป็นไอสิ่งที่มันดูซับซ้อนยุ่งยากมันจะกลายเป็นง่ายทันที แล้วก็ต้องเริ่มไม่ถูกต้อง ถ้าโครงสร้างตรงนี้ผิดทุกอย่างก็จะเริ่มผิดตาม ตามไป เนี่ยเราอาจจะลองสเก็ตแบบอาจารย์ดูก่อนก็ได้ ทำความเข้าใจกับมันจะได้หายกลัวไว้ดูยากดูเยอะซับซ้อนอะไร ทำเป็นโครงง่ายๆก่อน ซ้อมมือดูก่อนก็ได้ อ่าเดี๋ยวทดลองไม้ปั้นใหม่เลย นี่ไม้ปั้นที่ทำมาจากลวดตากผ้า เดี๋ยวลองดู อ่าน่าอาจารย์เขาเคยบอกว่ามันเป็นสามส่วนครึ่ง หนึ่ง สอง สามส่วนและเหลืออีกนิดหนึ่งก็จะเป็นกะโหลก ส่วนที่หนึ่งอยู่ตรงจมูก ส่วนที่สองจะเป็นโหนกคิ้ว โหนกคิ้วมันความกว้างมันประมาณแค่ไหน ซึ่งไม่ต้องประมาณเราก็ได้มาวัดจากแบบที่อาจารย์ตีแบบไว้ให้เลย ให้แล้วเนี่ย แล้วก็ปาก ถ้าเริ่มถูกสเต็ปมันไอความความซับซ้อนยุ่งยากมันก็จะไม่ยากมาก ก็ขอให้เริ่มให้ถูก เดี๋ยวอาจารย์ก็จะทยอยทำเป็นคลิปวิดีโอให้พวกเราไปแล้วเราก็ค่อยๆไล่ตามไป ก็น่าจะไล่สเต็ป เหมือนคล้ายๆตอนเรียนภาพนูนต่ำ คือไม่ใช่อยู่ๆมาเป็นหุ่นเหลี่ยมเลยอาจารย์ก็จะไล่สอนตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานอย่างนี้ก่อน พอโครงสร้างนี้เรียบร้อยปั๊บ แล้วเดี๋ยวมันค่อยว่าเป็นพวกรายละเอียดต่างๆก็จะเติมมา อันนี้คร่าวๆของการสเก็ตให้เข้าใจไว้ ประมาณนี้ของมันก็จะเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดู ในการทำงานจริง เราไม่จำเป็นต้องติดแป้นอย่างนั้นตลอดก็ได้เพราะงานมันเล็ก บางทีเราอาจจะหยิบมา หยิบมาแล้วมาปั้นขยำ หมุน ถ้าดินมันพอคงรูปได้นะเสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้ง แล้วเราก็หมุน ในการปั้นสำคัญว่า ให้งานมันอยู่ระดับสายตาเราแล้วกันอันนี้คือตัวสเก็ตเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นงานจริงละเดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้ก่อน